ด้วยนะครับ แต่ว่าตานี้เจอผู้สาวอ่ะทุกคน นี่ส่งหัวใจไปเลย ส่งหัวใจไปเลยครับ ผู้สาว คนบ้าอะไรซึ่งน่ารักขนาดนี้
บ้าเปล่าเนี่ย
อุ๊ย อืมเกือบไปแล้ว โอ้อยู่บนบ้านข้างหน้า อยู่หรือเปล่าเรียบร้อยครับผม นี่ไง นี่ไงเข้าหัว เรียบร้อยนิ่มๆ นิ่มๆ แตกสอง ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็มาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับทุกคนก็เล่นโหมด สี่ วี สี่ เหมือนเดิมนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าตอนนี้ผมก็อยู่ plat สองแล้วนะครับ
Okay.
คือช่วงผมเป็นคนที่เล่นกากมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า หรือว่าผมจะได้ทีมที่ดีหรือเปล่าหรือว่าจะเจอสาวหรือเปล่า
บ้าเปล่าเนี่ย
ตาแรกก็โอ้โห ปืน จี สิบแปด ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
Okay.
ที่เขามีซีเวอร์ด้วยนะครับทุกคนคนหนึ่งนะครับผม คนเล่นเก่งๆเขาก็ขึ้นไปไดบีหมดแล้วนะครับ บางคนก็ขึ้น heroic แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็น่าจะมีอยู่นะครับคนที่ขึ้น heroic ไปแล้ว อู้แพทสองแต่ว่ายิงหัวคมมากทุกคน เมื่อกี้นิดเดียวนี่ตัวนึง อุ้ยสองตัวไอ้บ้าเอ้ยเกือบหัวหลุดเกือบหัวหลุด เฮ้ย ส่งทาง ตายผมตายทุกคน ผมไม่รอดผมไม่รอดแน่นอน เฮ้ยเข้าห้องน้ำอุ้ยรอดเสยทุกคนปั๊มยาก่อน
Okay.
ปั๊มยาก่อนไม่ไหววะ ขึ้นไปเอาไอ้ตัวอยู่บนบ้านดีกว่านะทุกคน มันไหลยิงโป้งโป้งโป้งอยู่ ไหลยิงเป้งเป้งเป้งอยู่โอ้โห อู้ขึ้นไม่ทันแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย ซุปซุปตัวเองเหรอซุปตัวเองเหรอไม่ให้ซุปไม่ให้ซุป อุ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะทุกคน ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าเขาปืนเขางัดหัวผมมาอุ้ยอุ้ยเกือบหัวหลุดทุกคน มามา ผมจะสู้เขาเลยยะประมาณนี้แหละไหนวะ อุ้ยอุ้ย ซุปเพื่อนเสยซุปเพื่อนเสยมาสิครับ กระโดดออกมายิงโป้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 อือหือนิดเดียว อุ้ยทุกคนเมื่อเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผม ผมว่าน่าจะแพ้ว่ะทุกคนตานี้ ต้องไปอัดคลิปใหม่อีก ถึงจะแพ้ผมก็ จะได้ไปอัดคลิปใหม่อีกแล้ว โอเคเอาเป็นว่าวันนี้เราก็จะเล่นสองเกมแล้วกัน
Okay.
แตกหนึ่งสวย แต่อืม อุ้ยมีหลังมาไหนวะ
ช่วยด้วย
โผล่มาดิ โผล่มาดิ
ช่วยด้วย
ไม่โผล่ว่ะทุกคน ไม่โผล่ผมก็จะเข้าไปหามันแล้ว อุ้ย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 สองทางเฮ้ยตีนี้ตึงมาก โอ้โหสู้ไม่ไหวเลย ตีนี้โหดเกินไปว่ะ
ช่วยด้วย
โอ้โหมี rank silver มาด้วยคนหนึ่งแต่ว่าโหดมาก โอ้โห เพื่อนผมหนึ่งสามไม่น่าจะไหว มีคนอ้อมมา ขวามือ ซ้าย เรียบร้อย หรือว่าเป็นเพราะว่าผมเล่นกากวะทุกคน ผมว่าผมน่าจะเล่นกากแหละ สู้ไม่ได้เลย สู้มันไม่ได้เลย ผมน่าจะเล่นกากแหละทุกคน จืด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  เดี๋ยวมันเจอน้อยหน่าผมเอาไปกินเลย ตูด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 อือหือไม่โดน ไม่โดนเลย มันมีการเต้นเซกด้วย มีการเต้นเซก มีการเต้นเซก เบอร์สามผมเข้าซัดมาแล้ว อุ้งโทรศัพท์ค้างอีก โอ้ เวลาอัดคลิปทำไมค้างวะ แม่งเอ้ย นี่ไง นี่ไงเข้าหัว เรียบร้อยนิ่มๆ นิ่มๆ แตกสอง อืม ฝีมือมันมา ฝีมือมันมา อือหือ นึกว่ามัน ฝีมือมันมา นี่ไงไอตัวสุดท้าย อืม แตกสาม แตกสาม ยังไง อย่าห้าว อย่าห้าว เรียบร้อยครับผม นิ่มๆ อาเต้ยเก็บไปสองคิว เอาเรื่องว่ะ เกมนี้น่าจะนานว่ะทุกทุกคน เพราะว่าเกมนี้น่าจะนาน ตี้เขาก็ตึงใช้ได้เลยนะ อยู่บนบ้านว่ะทุกคน
Okay.
อยู่ตรงไหน อุ๊ย อือหือ เกือบไปแล้ว โอ้ อยู่บนบ้านข้างหน้าว่ะ อยู่หรือเปล่า เรียบร้อยครับผม ครับผมนิ่มๆ แตกสอง ไงครับ ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ยังไงครับ อุ้ยไม่โดน แสดงว่า แสดงว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ แสดงว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไหน ไหน อุ้ยอยู่อยู่อยู่ทุกคนมันอยู่มันอยู่ อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า มาดิ ยิงดักไว้ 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 โผล่มา โผล่มา
บ้าเปล่าเนี่ย
ไม่โผล่อะทุกคน ผมยิงจนลูกกระสุนผมเกือบจะหมดแม็กแล้ว ไม่โผล่ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว มันไปไหนแล้ว นี่ไงทุกคน กระโดดไปจังหวะนี้ รูดมันแอบเข้าไปแล้วตรงไหนวะ มันแอบเข้าไปข้างในแล้วไหนวะ อุ้ยเรียบร้อยนิ่มๆผม ผมอุ้ยมันยิงหัวคมมากทุกคน เรียบร้อยเพื่อนผมอุ้ยนิดเดียวเพื่อนผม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 จังหวะนี้เพื่อนผมกะจะสวนมันอือหือ เฮ้ย เกินไปว่ะ น่าจะแพ้ว่ะทุกคน เฮ้ย ทำคลิปนี่ก็ยากเหมือนกันเนาะ ทำคลิปนี่ก็ยากเหมือนกันเนาะ กว่าจะดังเนาะทุกคน กว่าจะดังได้เนาะ อยากมีคนกดติดตาม แต่ลืมไปเราไม่ดัง อืมใส่ไปหนึ่งชุด เฮ้ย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 ไอ้บอไม่ปักเฮ้ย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 วิ่งดิเฮ้ย โอ้โห โอเคสวยถือว่าเพื่อนเราทำสวยอยู่ เพื่อนเราเก็บเฮ้ยเอาดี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 เอามาดีนี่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 มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยหลัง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 มาหลังมา จุกจุกจุกแล้วจ้าจุกแล้วจ้าเอา อุ้ยนิดเดียวอุ้ยทุกคน คนลูกซองมันเวอร์เกิน ลูกซองมันเวอร์เกินนี่ตัวนี้เล่นโหดเกิน เพื่อนผมยังไงแตกสามหรือเปล่า มันโดดลงมาใส่เดี๋ยว เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนผมเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตาที่สองกันดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนได้ เอ็ม วี พี แพ้ไม่สมศักดิ์ศรีเลยวะ อูได้หกคิวก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตาที่สองกันดีกว่า ตาที่สองก็ได้ปืน เอ็ม สิบแปด ด้วยนะครับแต่ว่าตานี้เจอผู้สาวอ่ะทุกคน นี่ส่งหัวใจไปเลย ส่งหัวใจไปเลยครับ ผู้สาว คนบ้าอะไรซึ่งน่ารักขนาดนี้
บ้าเปล่าเนี่ย
ยิงใส่ไม่ยั้งยิงใส่ไม่ยั้ง ติดหัวให้หน่อยอุ้ยอุ้ยไปกดมั่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกสองแตกสอง แตกสอง อุ้ยเอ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 ้ยแตกผมแตกผมนี่แหละแตก ผู้สาวมาช่วยผมหน่อยโอ้โหผู้สาวคาปั๊มยาอยู่นะครับทุกคน อุ้ยแล้วโดนข้างบนหล่อยลงมาโอ้โหเรียบร้อยนิ่มๆ โอ้กางเกงสีชมพูอ่ะขาสีชมพู <laughs> น่ารักกว่าทุกคน อืม เราเราตามผู้สาวไปแล้วกันนะครับทุกคน
Okay.
อืมเขาต่อยผมทำไม เขาชวนขึ้นข้างบนว่ะทุกคน <laughs> อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนเรายิงมันแล้วนะครับ อุ้ยมีหลังเข้ามาซัด อุ้ยเฮ้ยลูกซองลูกซองดำแรงจริงนะทุกคนเดี๋ยวนี้ลูกซองดำโคตรแดง
Double kill.
ผมได้ลูกซองดำมาสองเกมแล้ว แรงเกิน ต้องเล่นหน่อยแล้วต้องเล่นลูกซองดำหน่อยแล้ว ลูกซองดำแม่งโคตรโกง ทางนี้ลูกซองดำมาแล้วทุกคน ลูกซองดำต้องมาแล้วแหละ อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยนิ่มๆแตกหนึ่ง แตกหนึ่งครับผม แตกสองหรือเปล่าอุ้ยอยู่บนหลังคาเพื่อนเรายังไม่เห็น
Triple kill.
เรียบร้อยนิ่มๆครับผมหน้าหลัง เป็นงานว่ะ เป็นงานชิบหายเลยว่ะ นึกว่าคลิปผมหลุดไปแล้วนะครับ มา จังหวะนี้ลูกซองดำมาแล้วจ้า กลับเข้าสู่สภาวะปกติ <coughs> ลูกซองดำโคตรโกงยิงสองเมตรล่วงนะครับทุกคน คือเวอร์เกินอะ เมื่อกี้นี้ผมเห็นมันยิงผมสองเมตรเท่านั้นนะครับ ปกติลูกซองอันนี้มันจะยิงสามเมตรสี่เมตรนะครับ นี่ไงมันมาแล้ว อุ้ยไม่ตายอุ้ยอุ้ยปั๊มยาก่อนเว้ย อุ้ยอุ้ยอือหือ หายไปไหนละ อืมเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองทุกคน ต้องมาแล้วแหละเกมนี้ต้องมาแล้วแหละ อุ้ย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 อือหือ อุ้ยมันอยู่กลางเดินผมไม่มียาอุ้ยอยู่ข้างหลังก็มี อยู่ข้างหลังก็มีสองตัวเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไหนวะทางขึ้นอยู่ไหน ผมเห็นมันแล้ว นี่แตกหนึ่งสองนิด มาดิ อุ้ยมันยิงผมสองนิด อุ้ยอุ้ยขึ้นมาขึ้นมาเลยเพื่อน ขึ้นมาเลยผู้สาวผู้สาว ผู้สาวนิดเดียวผู้สาว เออ <laughs> ผู้สาวหนีไม่ค่อยดีผู้สาวหนีไม่ค่อยดียังไง จังหวะนี้ยังไงผู้สาว ผู้สาวมันจะปั๊มยานะผู้สาว ผู้สาวมีตัวล่างวิ่งขึ้นมาซัดด้วยผู้สาว ผู้สาวเอายังไง เอายังไงผู้สาวเอายังไงผู้สาว มันไม่โผล่มาจริงด้วย หรือว่ามันกระโดดลงไปแล้ว กระโดดลงไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ยมันลงไปตอนไหนวะทุกคน อุ้ยเกือบโดนระเบิดมานะ หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุดอุ้ย อืมนิดเดียวเองอุ้ยหลุดแล้วเรียบร้อยระเบิดไประเบิดไปผู้สาวผมโคตรลุ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ปาไปโอ้โหผู้สาวนี่หลุด <laughs> เรียบร้อยครับผม อือหือ ลาซาแพ้มาแล้วจ้าแพ้ตลอดเลยจ้า แพ้ตลอดเลยทุกคน ผมไม่ได้สักคลิปเลยเหรอ คลิปแรกก็ยังดีนะที่ยังได้คิวอยู่ คลิปสองคลิปสอง นี่ดีโอ้โห ดูคิวผม เอ้ยผมได้สี่คิวอยู่นี่ว่า เอ้ยได้อยู่ทุกคนได้อยู่ นี่นะครับมันออกมาขวามือนะครับท่านผู้ชม โอ้วิ่งติดทุกคน อุ้ย ตาดีจังวะ ปั๊มยาก่อนละกัน ไม่ถึงว่ะ
First blood.
นึกว่าผมจะตายแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เห็นเพื่อนตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนผม เพื่อนผมโดนมันแล้ว เพื่อนผมโดนมันแล้ว มันอยู่หลังคานะครับทุกคน นี่มันอยู่หลังคานี่ ไหนแล้ววะ ไม่เห็นว่ะ หายไปไหนละ ไปหลังคานู้นอีกแล้วเหรอ โอ้โห อย่างเวอร์ อุ้ยมันเห็นผมแล้วทุกคน อืมมันโคโน่ อุ้ยมันต่อยเอาเลยว่ะ เฮ้ย อย่างเวอร์ ไอ้บ้า โอ้โห หยามเกิน ทุกคนดูดิ อย่างเวอร์ว่ะ มาต่อยเอาเลยว่ะ ผู้สาวก็เล่นโหดอยู่นะ ถ้าเน็ตเขาดีนี่ผมว่า อือหือ ความหวังเดียวของหมู่บ้านนะครับ มีหมี มีหมี มีหมีท้อนะครับผม กดไลค์ให้เลย กดไลค์ให้เลย ความหวังเดียวของหมู่บ้าน จวด จวด อือหือ โอ้โห สามคนหลุดอีกแล้ว เรียบร้อยครับผม นิ่มๆ อุ้ย ได้ เอ็ม วี พี เสยทุกคน เอ็ม วี พี แพ้อีกแล้วทุกคน <laughs> ก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรหลายนะครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่เล่นเกม Free Fire แพ้ตลอด <laughs> โอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม